สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวหมวกกันน็อกนะครับ นี่นะครับ BILMOLA นะครับรุ่นนี้ 2,300 กว่าบาทนะครับ เพิ่งส่งมาถึงบ้านเลยนะครับตอนนี้ เราจะมาแกะกล่องดูนะครับว่า 2,300 กว่าบาท จะได้แบบไหนคุ้มไหมนะครับ นี่นะครับ เป็นสเปคคร่าวๆของหมวกนะครับ โมเดล Next นะครับ Next พิมพ์เข้าไปใน ลาซาด้า ว่า หมวกกันน็อก ก็น่าจะเจอแล้วนะครับ เราแกะกล่องเลยนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมี พิมพ์เข้าไปใน ลาซาด้า ว่า หมวกกันน็อก ก็น่าจะเจอแล้วนะครับ เราแกะกล่องเลยนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมี หมวกนะครับแล้วก็มี อะไรไม่รู้ครับทิ้งไป อันนี้เป็น น่าจะเป็นคู่มือนะครับแล้วก็เป็นป้ายราคา แบบ มีสติกเกอร์มาให้ด้วยครับ แจ่มครับอย่างแจ่ม อันนี้น่าจะเป็น หมวก น่าจะเป็นอีโม่งครับเดี๋ยวเราแกะให้ดู นี่ครับ น่าจะเป็นอีโม่ง ก็เอาไว้ก่อนครับ โอ้เดี๋ยวเรามาดู ในกล่องครับ กล่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับกล่องเผื่อว่าเราได้ใช้นะครับ ก่อนครับ นี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ อย่างเท่ครับเดี๋ยว ก็จะมีถุงผ้านะครับถุงผ้ามาให้ด้วยนะครับ หนึ่งนะครับ ผ้าที่ฝุ่นจับแล้วนะครับ มีถุงผ้ามาให้ด้วยนะครับ เป็นไงครับ 2,000 เห็นพร้อมกันเลยนะครับ 2,399 บาทนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้มีแว่นตาด้วยนะครับ มี ไอเขาเรียกอะไรนะ จำไม่ได้นะครับ ลายหมวกก็เป็นประมาณนี้นะครับ 2,399 บาทครับ ถึงบ้านตอนวันที่ วันนี้วันที่ 20 นะครับ พฤศจิกายนนะครับ ดูงานครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ โอ้ จับมือเดียวนะครับ ก็ มุมภาพไม่สวยก็ ขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นแบบมีแว่นตานะครับ ตรงนี้มีช่องลมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงคาง อีกนิดหน่อยนะครับ เปิด กระตุกน่าจะเป็น แกะ ให้ดูฟิล์มกระตุกนิดนึงนะครับ
อย่าลืมเติมลมเด้อขี่รถ
เป็น กระตุก เงาเงานิดนึงนะครับ แล้วตรงนี้มันเป็น น่าจะเป็นจุดเสียบสายไมค์หมวกกันน็อกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมานะครับ พอแล้วครับ
อันใหม่ไหม
แกะไม่ออก ครับ เปิดขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างใน นี้เป็นรุ่นที่มีแว่นข้างในด้วยนะ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ครับแว่น มีแว่นด้วยครับ ผ้าเนื้อผ้าข้างในก็ เดี๋ยวเปิดแฟลชครับ นี่ครับ กิ๊บล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค
กำลังเสนอของใหม่ มันเป็นหาเลยกำลังเสนอของใหม่
ดูเนื้อผ้านะครับ
นี่รีวิว
2,399 บาทครับ นี่เป็นไซส์ L นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกครั้งนึงนะครับ
ไอ้มันตรงนั้น ลงไปเทน้ำมันเกลือนะ
สวยอยู่นะครับสวยอยู่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ใคร มีข้อเสนอแนะอะไรก็แชร์กันได้ครับ ขอบคุณครับ
เอาไปเอายาเขาไม่ไปป่ะนี่